ไอ้พวกฝั่งสีแดงแกต้องโดนฉันเยี่ยวรถใส่ อุ้ยใครขว้างค้อนวะนะไม่นะ มันต้องโดนเราฆ่าเอ้ยกันอยู่กันอยู่สวย สวยสวยสวยโอ้ยเฮ้ยถอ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 ยก่อนถอยถอยก่อน เออสิบ damage อุ้ยทำไมมันถึกจัง เออเก็บอาวุธก่อนแป๊บนึง เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เออฆ่ามันกระโดดฟันว้า เออก็ได้แค่นี้หรอว่าพวกแกน่ะถือธนูต่อเอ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 าดิ ขำอะไรกันวะ โดนโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บว้าอย่าอย่า อย่า ตีเพื่อนไอ้สัส เออ เออมานี่เอาดิอะไรอะไรอะไรแพรรี่เหรอมานี่ฮะลำลำเออเอออะไรอะไรอะไรมาฮะ เฮ้ยยังยังยัง เออ ตัดหัวแรกเลยเวยเลย เออเอาดิ เออโดนโดนโดน ที่ว่านะกันกันเออแล้วไงต่อครับแล้วไงต่อครับได้แค่นี้เหรอ เออหลุมมันหลุมมันเออ เฮ้ยมาเด้ โอ้โห เชี่ยมันเล่นสไลเดอร์นะ แกทำได้ดีมากแกเก่งมากเลย เออไตหนึ่งไตหนึ่ง เอ้ยไตสองไตสอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าย ว้าย ว้าย Help somebody help เออมึงเจอเจอเพื่อนเออหลุดมือ หลุดเหรอ เจ็บ เอ่อเอ่อพี่ม้าใจเย็นพี่ เฮ้ยพี่ม้าอย่าพึ่งอย่าฟันไม่เอาเจ็บ ไม่ชอบอย่า โอ้โห holy shit โอ้โหโอ้ my god โอ้ my god เอาละ เฮ้ย น่าน่ามาดิมาดิ อ่ามาดิคิดว่ากลัววะคิดว่ากลัวเหรอวะโอ้ย โดนวิ่งเลยครับรออะไรครับ Help somebody help me somebody help me อ่าอ่า เก่งนะหรอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเก่งนะเก่งนะหรอเก่งนะหรอ เก่งนะหรอเก่งนะหรออุ้ยอุ้ยเจ็บรู้รู้ว่าเก่งรู้ว่าเก่งฮะ เก่งนะหรอฮะฮะเก่งนะหรอ เอ๋ ตืบด้วยอ่ะ เออโอ้โหแพ้อะไรวะเนี่ย